กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี FC ทุกคนพี่น้อง พบพ้อกันรอบเดิกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวใจนอนแต่หัวแลงขนาดพี่น้อง มาแต่เฮ็ดงานสงสัยเพิ่นเมื่อย ป๊าดโธ่ ส่ำคนโซ เพิ่นจ่อยเด้พี่น้อง จ่อยบ่จ่อยก็คือจั่งว่าสไตล์นี้ โอ้ย ลูกข้อยเป็นหยัง พี่น้องเฮ็ดจั่งใดดี อันน้องยูกิเพิ่นยังมีเสลดเด้พี่น้อง แบบเสลดเอิดอาดเอิดอาดนะ คันเพิ่นสิมักมีตอนเช้ากับตอนกลางคืน ฝันหยังน้อ ฝันหยังน้อ เจ้าฝันหยัง เสียงกึกกากกึกกากอยู่ เฮาเอาวิกทาให้จักหน่อยพี่น้อง ส่วนพ่อนี่บ่มีเสลด ยังมีแต่เสลดก้น ไคแน่แต่นางบ่ชอบตื่นกลางคืนพี่น้อง กลางคืนน่ะนางแค่ตื่นแค่เทื่อเดียว หรือสองเทื่อ เดี๋ยวสิเอาวิกมาทาให้เพิ่นอีก อันนี้นะ เห็นบ่ เพิ่นสิมักมีเสลด บ่อนสาวซุยสินอนอยู่บ่อนพุ้น บางทีกะนอนอยู่ข้างทางนี้ ส่วนหลายบ่าวใจเนาะ สินอนนำลูก เพิ่นถามว่า สาวซุยเจ้าคือบ่นอนนำเอง บ่าวใจเฮ็ดงานมาเมื่อย คือบ่ให้ลาวพักผ่อนแหน่ เพิ่นว่า ไผก็พักอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าส่วนหลายเฮาก็บ่ได้นอนดอก เป็นหยังจึงบ่นอนติ บ่าวใจก็ว่าให้เฮาพักผ่อนมันเพียงพอพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็บ่ค่อยสำบาย บาดเฮามันก็ยังบ่ค่อยดีเด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยสินอนเองเพิ่น บัดมื้อเปลี่ยนก็เปลี่ยนกันอยู่พี่น้อง แต่เฮิงๆ เฮาสิได้เปลี่ยนเทื่อหนึ่ง ถึงกลางเว็นสิพักบ่เพียงพอ แต่กลางคืนกะให้พักให้เพียงพอเนาะ เพราะกลางเว็นเฮาพัด บางเทื่อหมู่ไปถ่ายคลิปพัดอยากไปนำหมู่พี่น้องเอ้ย ฮู้อยู่ว่าตัวเองไปบ่ได้ แต่ก็ยังบางเทื่อก็บืนไปอยู่ ก็ไปนำใกล้ๆแหละพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปไกลดอก ถ้าไปไกลเกินหั้นก็บ่ได้ไป แหนะ เกิดหยังขึ้น มื้ออื่นเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอีกพี่น้อง เปลี่ยนกันกับพ่อใหญ่พาม เพราะว่างานทางนั้นมันเริ่มสิหนักแล้ว ทางนี้มันเบาแหน่ แล้วก็ปะให้พ่อใหญ่พามเฮ็ดทางนี้ ก็บ่าวใจผู้ยังหนุ่มยังน้อยน่ะไปเฮ็ดทางมันหนัก เปลี่ยนกันหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ เดี๋ยวสิทาวิกให้อีลอยก่อนพี่น้อง ทาใส่หน้าเอิกกับกลางหลังเนาะ เพราะว่า เสียงอิหยัง ไม้เทิงเฮือนดีดพี่น้อง ไม้เทิงเพดานดีดตงเต็งตงเต็ง พ่อกับลูกนอนเฮียงกัน บางทีก็ไม้เทิงเพดานดีดนะพี่น้อง เป็นตาย้านแท้ใด๋พี่น้องเอ้ย มันดีดนะก็เด้ ทาวิกให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นหายใจสะดวกในกลางคืน ลูกว่าอีแม่คอหักก่อนลูก กลางคืนแล้วย้านมันซาวลงมาใส่หัวมันพี่น้องเอ้ย ปกไว้ ขมอบจอมขวัญมัน เรียบร้อย พ่อก็หลับแบบหลับปุ๋ยเลย หลับแบบบ่ติงบ่นิงเลย ทุกคืน คันสาวซุยแหละพี่น้องสินอนเดิกกว่าหมู่ บางคืนก็นอนแต่เว็น บางคืนก็นอนเดิกเนาะ ตามแต่ระบบ ใครแต่มุ้งอันนี้ก็ใหญ่ กวกกันยุงพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ว่าเฮาก็สิไปแปลงบ่อนนอนเฮาบัดนี้ พี้พี่น้อง นี่คือบ่อนนอนสาวสุยทางนี้ อันนั้นสิเป็นบ่อน เพราะว่านอนอยู่หั่นน่ะ เฮานอนอยู่หั่นน่ะ ยุงมันหลายพี่น้อง มันสิลงต่ำกว่าเด้ ต่ำกว่ามันก็สิมืดกว่า มันก็บ่ถึงขั้นว่าหลายดอกพี่น้อง มันก็มีหั้นนะ ที่มันบินออกมาแต่กองเสื้อผ้าเฮา เฮาก็เลยเลือกมานอนพี้ บ่อนมันแสงไฟสว่างมาใส่ ยุงก็บ่กินอีก ก็เลยเลือกมานอนอยู่พี้พี่น้อง ยุงก็บ่กินอีก แถมนอนม่วนอีกเด้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิลาไปเพียงส่ำนี้เนาะ จักสิไปถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแลงมานอกจากถ่ายในเฮือนในซานเจ้าของ สบายดีเด้อ FC ทุกคน เสียงไม้ดีดนี่ก็บางทีว่าอยู่ผู้เดียวจนย้านพู้นล่ะพี่น้อง ดีดตุ้มเต็มตุ้มเต็ม อยู่ผู้เดียวนี่ ห่วย จนสะเดิดบางเทื่อ